นี่ครับโซน อาหารแบบเรียง เรียงประตูมอขอเลยครับเนี่ย ทางซ้ายนี่ต้องบอกว่าเป็นโซนพวก คอนโดอพาร์ตเมนต์หอพักทั้งหมดนะครับ เข้าไปตามซอกตามซอยเนี่ยก็เป็นที่พักหมด ร้านอาหาร ร้านความสวยความงามร้านคอมร้านอะไรมีหมดครับร้านขายยา คือสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะครับคนก็เลยจะพักอยู่โซนนี้เยอะเหมือนกัน ซ้ายนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ด้านหลังของกาญจนาภิเษกนะครับ อ่าในคลิปหลายๆคลิปผมก็พามาบ่อยแล้วแหละจุดนี้แต่อันนี้อาจจะเป็นช่วง หัวค่ำ อย่างเมื่อวานก็มาคอนเสิร์ต อ่า Revolution นะครับ ก็สนุกดี นี่ครับมาดูคอนเสิร์ตที่นี่แหละ ตลาดหกสิบสองบล็อกนะครับ ก็เป็นตลาดของ เพื่อนผมและพี่ชายเพื่อนผมเป็นคนดูแลนะครับเป็นเจ้าของ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเจ้าของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยนะครับยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม จงอางพยองนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด ตรงนี้ก็เปิดร้านนั่งชิล เรียงกันยาวเลยครับ วันนี้คนจะบางตาหมดหมดทุกร้านนะครับเพราะว่า เป็นวันอาทิตย์ คนวันคนขอนแก่นในวันอาทิตย์ก็จะเงียบอย่างนี้เลยครับ วันธรรมด ก็ เงียบเหงาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงนั้น แต่ศุกร์เสาร์นี่ขอให้บอกครับ ร้านอาหารทุกร้านเนี่ยตั้งแต่หัวค่ำแทบเต็มหมด รถเยอะๆอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเปิดท้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับดูรถเยอะๆเรียงมาถึงนี่ ก็จะมีเปิดท้ายต้นเดือนท้ายเดือนนะครับที่หอกาญจนาภิเษก ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละ นี่นะครับก็จะเปิดท้ายขายของวันนี้ ร้านแชร์ครับ ตรงไปเลย เขาเรียกเส้นหลังขอนแก่นรามก็คือโรงพยาบาลขอนแก่นราม ตรงนี้ วนไปเรื่อยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะไปไหนอ่ะเนี่ย ขี่รถเล่นอยู่บ้านก็เบื่อไม่รู้ทำอะไร ทำธุระทั้งวันแล้ว เส้นนี้ส่วนใหญ่ก็คนจะมาจากประตูเมืองกันนะครับ รถเยอะใช้ได้เลย นี่เป็นร้านที่หนึ่งของชำนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพนับถืออีกหนึ่งคนนะครับ เราไม่ค่อยได้มาร้านแกบ่อยเพราะว่าเนี่ยเนี่ยตรงสามแยกตรงเนี้ยตำรวจชอบมาตั้งด่าน เวลาเราดื่มเราก็กลับลำบากนะครับ เพราะบ้านเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย ตรงโซนนี้ก็เป็นโซนคนออกมาหาของกินอีกโซนหนึ่งนะครับเขาเรียกบ้านสีฐาน พอขี่ช้าๆในเมืองครับดูความสูงของตอนขึ้น ขึ้นสูงใช้ได้เลยนะครับ ร้านเปิดใหม่ครับช่วงเวลาดีๆ Good Time and Bistro ทำร้านสวยดีนะครับแต่ผมยังไม่เคยมาเดี๋ยววันหลังจะมาลอง ขอเติมความเร็วหน่อยครับเพราะว่าความร้อนค่อนข้างขึ้นเริ่มขึ้นนะครับ เอาลมเข้ารถหน่อย นี่ยางก็เริ่มจะไปหมดแล้วทางตรงเนี่ย ขี่แต่แถวเนี้ยไม่ไม่ไม่ไปโค้งสักที นี่คือบึงทะเลสาบหรือบึงหนองโคตรนะครับ ก็มีคนมานั่งเล่นเรื่อยๆนะครับตามพื้นที่เพราะว่าบรรยากาศดี ไปขึ้นนู้นผมก็จะไปวอล์กเขาต้นตาลหนึ่งแหละ <laughs> เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทางดู หรือไม่ก็จอดรถ ถ่ายรูปเล่น วกกลับ เส้นเดิมนะครับ ช่วงเย็นนี้อากาศดีมากนะ